ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Ragnarok Idle นะ Adventure ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสอนการอัพขั้น Artifact คร่าวๆนะครับ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะอัพขั้น Artifact ได้นะ เราต้องมีวัตถุดิบก่อน การที่จะอัพขั้น Artifact ได้คือเราต้องมีอุปกรณ์ Artifact 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว แล้วแต่นะเราจะใช้ถึงขั้นไหน ถ้าเราใช้ถึงขั้น 3 ดาว เราก็ต้องมีอุปกรณ์ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว แล้ว 3 ดาวเนี้ยเราต้องมี3เฮ้ยมี 2 อันนะครับ ไม่ใช่ 3 ต้องมี 2 อันนะ เพราะมันต้องอัพขั้นตัวเองด้วย อย่างแรกที่เราเห็นอยู่เราดูว่าเราจะมีอุปกรณ์ในส่วนของ Apple ไหม ถ้ามีเราก็จะอัพดาวได้ แต่ถ้าไม่มีเราก็ไม่สามารถอัพดาวได้นะครับ ในส่วนนี้ ก็วิธีหาในส่วนของ Artifact คือเราไปสุ่มกาชานะที่ผ่านจากด่าน 25 มาแล้ว มันจะได้ในส่วนของ Artifact นะอย่างเช่นอันนี้ปะผมไม่แน่ใจนะ ว่าอัพได้ป่ะเดี๋ยวเราลองเปิดดู อันนี้เราสามารถอัพ1ดาวได้นะ ในส่วนของถ้วย แล้วก็สมมุติถ้วยสีเหมือนกันแต่คนละอาชีพเราก็ไม่สามารถเอามาอัพกันได้นะ มันจะอาชีพใครอาชีพมันนะครับ มันต้องเป็นของมันของมันเอง อย่างเงี้ยเราไม่มีระดับ2ดาวสีเทา เราก็ไม่สามารถอัพขั้นต่อไปได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าต้องย้ำเลยนะ ในส่วนของ Artifact ถ้าเราอัพขั้นแล้วไม่สามารถเอามาเป็นขยะได้นะ แต่รู้สึกว่า Artifact สีทองระดับ 5 ดาว มันจะสามารถถ่ายโอน การอัปเกรดได้นะ อันนี้คือหน้าตาของ การเปิดในส่วนของหาอุปกรณ์ Artifact นะครับ เพื่อมาทำการคราฟขึ้น ดาวทองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไอ้นี่ ใช้ในการคราฟขึ้น 3 ดาว 3 ดาวทองแทนละกันนะ เอาแบบว่าคร่าวๆละกัน ถ้าเป็นอาชีพอื่นเราได้เกือบหมดแล้ว รอบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปที่กระเป๋าดูอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะ ว่าครบหรือยัง อันนี้ก็เช็คก่อนนะว่าเรามีครบทุกขั้นหรือไม่1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวนะ ถ้ามีแล้วเราก็เดี๋ยวไปปลดอุปกรณ์แล้วก็ เอามาใส่ เพื่อทำการอัพขั้นให้มันนะครับ ในการอัพขั้น Artifact แล้วก็ skill ของเราจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ คุณสมบัติ skill เราจะมี skill เพิ่มขึ้นมานะ ในส่วนของ skill มันจะโหดขึ้น เราจะเห็นว่าเราจะใช้ในส่วนของสีเทาอัพได้เท่านั้นนะ ไม่สามารถใช้สีเหลืองสี เอ้ย ไม่สามารถใช้ในส่วนของดาวทองอัพได้ อัพ1ดาว แล้วก็2ดาว แล้วก็อัพ3ดาว ในส่วนนี้ก็ต้องมีตัวของมันเองด้วยนะ 1 อัน เพื่ออัพขึ้น3ดาวนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะ ในส่วนเครื่องหมายอะตกใจนะ คือ skill เรายังไม่ถูกเอามาใช้งานนะ แต่ถ้า skill เรามาถูกใช้งานแล้วมันจะขึ้นอยู่ skill ที่3เห็นปะจะไม่ขึ้นเครื่องหมายตกใจ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆสำหรับการอัพ Artifact นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับก็ขอเสริมท้ายคลิปนิดนึงนะครับ ในส่วนของเรื่อง Artifact เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Artifact นะ ที่เราอัพไปแล้วนะ อัพขั้นเป็นดาวทองไปแล้ว เราก็จะสามารถย่อยในส่วนของพวก Artifact ที่เป็นดาวทองนะครับ ย่อยเพื่อเอาวัสดุมันมากลืนกินนะ ถ้าสมมุติเราอัพพวก1ดาว เราต้องการเอาไปทำพวก5ดาวใช่ปะ เราก็สามารถย่อยในส่วนของพวก1ดาวออกมาได้นะ แต่เราจะได้แค่ชิ้นเดียวที่ใช้อัพขั้นนะ เดี๋ยวเราจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะ เราจะเห็นว่าเราเป็น1ดาวนะ1ดาวเราก็จะได้วัสดุที่กลืนกินไป1ดาวคืนมานะ นี้กดย่อยไปเลย เพื่อเวลาเราจะใช้ในส่วนของย่อยพวกของทองนะ1ดาวของทองนะ อันนี้ไปย่อยละ เห็นปะเราจะได้ในวัสดุคืนมา1ชิ้น เดี๋ยวเราจะลองย่อยของทองให้ดูนะครับ ดูนะ เห็นปะเราก็จะได้ในส่วนของทองที่เรากลืนกินไปนะ อัพขั้นไปนะ มา1ชิ้น จะได้เพียงแค่ชิ้นเดียวนะ แต่ถ้าเราอัพไปถึง5ดาวเราต้องการย่อย เราก็จะได้คืนมาทั้ง5ชิ้นเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ